เมื่อคราวก่อนนี้เราได้พาไปเที่ยวในกรุงเทพมาสองครั้งแล้วหนนี้เราจะพาไปเที่ยวต่างจังหวัดกันมั่งแต่วันนี้ไปไกลหน่อยแล้วก็มีเพื่อนไปด้วยป้าออจะพาป้าปุ๋ยเนี่ยไปเที่ยวอัมพวาแต่นี้ถ้าคนธรรมดาพูดถึงอัมพวาปั๊บเนี่ยเขาต้องขับรถไปแต่วันนี้ป้าจะเปลี่ยนแนวอีกแนวหนึ่งเราจะนั่งรถไฟแล้วก็ค่อยไปต่อรถ
ค่ะ ค่ะ เย
แล้วก็ไปดูว่าเป็นยังไงนะอ่ะไปเราไปกันได้แล้วไป
้ โอเค ไปเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ตลาดร่มหุบเนี่ยป้าปุ๋ยคิดถึงอะไร
คิดถึงร่มที่หุบ
เราต้องไปดูกันว่าตลาดร่มหุบเนี่ยมันมีดียังไงสนุกสนานยังไงทำไมคนต้องมาดูที่ตลาดร่มหุบกันที่ตลาดอัมพวาเนี่ยนะคะป้าเคยมาตั้งยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยนะฮะมันก็ยังเงียบๆไม่ค่อยมีอะไรมันก็พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นมีนั่งเรือไปชมหิ่งห้อยมีอาหารมาขายมีเสื้อผ้ามีขนมหวานมันผสมผสานชุมชนระหว่างของเก่าและของใหม่มันก็มีอะไรที่น่าสนใจ
ได้ ค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะคุณยายจริงด้วยคุณพี่อายุพอๆกัน <laughs> คุณพี่ทำน้ำพริกขายเหรอคะอากาศไม่ร้อนดีนะคะ